เอามาแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้โอ้
พี่น้องบ้านนี้
เอาจนเหงา
อุ้ยหมานแล้วครับหมานแล้วแมงดาตัวแรกครับอุ้ยว่าแต่สิบ่พอเนาะสกอย
จนเหงาจ้ะพี่น้อง
เอาจนเมื่อยครับ
อืมตัวแม่เนาะ
ตัวแม่เพิ่นบ่นี่ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
ตัวแรกครับคู่เพิ่นครับ
นั่นตัวผู้เนาะอ้าวพอคู่เพิ่นแล้วจ้ะ
อ้าวคู่เพิ่นครับ
ตัวผู้เนาะ
แปลว่าแต่ละหม่องที่ต้องมีคู่เนาะสกอย
จ้ะแต่ว่าสิ
ตัวผู้เพิ่นครับ
สอนพอบ่เนาะสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมจ้าเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกปลานาอาพญาแม่ใหญ่และเก็บซี่เก้าซี่ไม้ผู้เข้ามาชมทั่วโลกทั้งครับเสาร์มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะสาวกอย
จ้า
มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาสอนครับมื้อนี้สอนเมืองแมงดาแมงตับเต่าครับพิกัดกับอ่างเก็บน้ำบรรทกอครับพี่น้องมาดูมาชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันบ่เนาะสาวกอย
จ้า
ไปครับ
ไปจ้าพี่น้องมาพ้อกันมื้อนี้ก็เสาร์วันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าไปจ้าไปลุ้นไปชมกันจ้าลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้องก็บ่ได้สอนเฮิงเติมแล้วจ้ะ
บ่ได้มาโดนแล้วเนาะสาวกอย
จ้ะแต่ก็มีคนมาอยู่เรื่อยอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็มาสอนอยู่เรื่อยอยู่จ้ะมาทุกมื้อแล้วเนาะมื้อนี้ก็มากันก็เห็นเพิ่นมาหลายคนอยู่จ้ะจั่งใดบ้างนั้น
ก็ไปเลือกเบิ่งครับ
จ้ะจะมาเลือกซาวเหงื่อออกแล้วจ้ะพี่น้อง
มีตัวสกอย
จ้ะ
แต่ทางนี้แม่งตับเต่าห่างๆเนาะ
แมงตับเต่าสิบ่ปานใดจ้ะทางนี้แต่คันอันนี้ก็แมงดาเนาะแต่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้อยู่เด้อเนาะแมงดามื้อละสิบอยู่จ้ะแล้วแต่ไผสิมาน่ะจ้ะพี่น้องก็สอนกันจนว่าแล้วเนาะสามสี่ใดก็ได้
เขาอยู่ตัวสกอยนะแม่งตับเต่านี่ต้องน้ำตื้นๆเนาะ
จ้ะรอบนี้หลายตัวอยู่ตัวเนาะ
ลายตัวตัวสกอยตัวใหญ่เพิ่นเบิดหรือบ่ลายแต่เป็นตัวน้อยครับ
รอบนี้ก็ สิบกว่าเป็นสาวอยู่เนาะ
พอแมงดาบ่มัน
สอนจนเหงาแล้วจ้ะพี่น้อง มีอยู่เนาะ
น้ำเพิ่นยังหลายเนาะ
จ้ะ
แมงตับเต่าบ่ค่อย
น้ำก็บ่บกลงแห้งเลยจ้ะ
บ่ค่อยอยู่มักน้ำหลายปานใดครับแมงตับเต่า
รอบนี้ก็สิเป็นสิบอยู่เนาะ มีแต่ตัวน้อยจ้ะรอบนี้
ตัวใหญ่เบิดแล้วบ่เนาะสกอย มาช่วงแรกถือแต่ตัวใหญ่ครับ หลังๆมาสงสัยตัวใหญ่เบิดครับ
บ่ทันพ้อแมงดาอยู่จ้ะพี่น้อง ซ่อนหลายเทื่อหลายรอบแล้วเนาะ แล้วรอบนี้ก็มีอยู่เนาะ
มีเด้อสกอย
แล้วแต่หมองเพิ่นนะ มองถือก็ถืออยู่จ้ะพี่น้องมองบ่ถือก็บ่ถือพอโตเลยเนาะ รอบนี้ก็เป็นสิบอยู่จ้ะ
แมงดายังหันพออยู่นั่นซะก่อน
จ้ะ
สอนมาหลายรอบแล้วครับ
เบิดเนาะ
เป็นเจ้าของแมงตับเต่าโอ้แมงดาฮะ
น้ำเลิกๆจั่งสิแมงดาแล้วเนาะ คันน้ำตื้นแห้งก็มีแต่ตัวน้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง มีแต่ลูกเพิ่นเนาะหม้องตื้นๆแห้งๆ ก็ต้องเรื่องเลิกเติบจ้ะ
สอนแถวเก่าก็ถือก็ครับปอย
เพิ่นแตกบางหันบ่จักเนาะ
โอ้ยบักหอยครับ
หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ อืม
เพิ่นไต่ออกมาจากหญ้าครับ โอ้ลายโตอยู่ครับรอบนี้บนที่สามสิบอยู่นี่
จ้ะ
เป็นสาวอยู่ครับ โอ้ ตกน้ำซะ
ช่วงนี้ก็ร้อนแรงเนาะ อากาศร้อนแรงมาสองสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง
โอ้
นั่น
โอ้ยโอ้ย ตัวบักใหญ่
โยน
เกือบบ่ทัน
โยนออกนำก็มีพี่น้อง ไปนำขี้เหงื่อเนาะ
เอาสักคอยสักคอย
เอามาแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้อู้
เอาเอาพี่น้องบ้านนี้
เอาจนเหงา
โอ้ยหมานแล้วครับหมานแล้ว แมงดาตัวแรกครับ อุ้ย ว่าแต่สิบ่พอเนาะสกอย
จนเหงาจ้ะพี่น้อง
เอาจนเมื่อยครับ ตัวแม่เพิ่นบ่นี่ตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวแม่เนาะ จ้ะ
อ่าตัวแรกแหกหมานครับมื้อนี้
เหงาแตกเลย
ตัวแรกครับ เดี๋ยวสิบ่พอพี่น้อง
ก็บอก
สอนจนเมื่อยครับ
ถือแมงดาตัวหนึ่งกับปลาคอน้อยตัวหนึ่งจ้ารอบนี้
กับเต่าบ่มีเนาะ
จ้ะ
ไปนำหาเบิ่งครูเพิ่นครับบัดนี้
บ่พอคู่เพิ่นอีกแน่บ่เนาะ
เอาสองคอยสองคอย
อ้าว พอคู่เพิ่นแล้วจ้ะพี่น้อง
คู่เพิ่นครับ
นั่นตัวผู้เนาะ อ้าวพอคู่เพิ่นแล้วจ้ะกำลังเว้าไปบ่หันเลยเนาะ
อ้าวคู่เพิ่นครับ
ตัวผู้เนาะ
แปลว่าแต่ละหม่องที่ ต้องมีคู่เนาะสกอย
จ้ะแต่ว่าสิ
ตัวผู้เพิ่นครับ
สอนพอบ่เนาะ อืมรอบนี้พอจ้ะ
แมงตับเต่าก็มีนะ
ยำจนว่าได้จ้ะพี่น้องในนี้ก็ได้เนาะ
เอาจนหญ้า จนเรียบไปเลยเนาะ
จนว่าสิบ่พอคู่เพิ่นละจ้ะ อืม
มันเป็นสิบ่พออยู่ครับแมงดามัน
อันนี้มานไปสองแล้วเนาะ
สอนจนถ่อแล้วเนาะสปอยจนเมื่อยครับ
จ้ะ
อ่า มันตับเต่าประมาณนะครับ แต่ว่าก็สิบ่ปานใดดอกเนาะแมงตับเต่าครับ
ตับเต่าจากห่างแน่เนาะทางนี้ ลุ้นแมงดาจ้ะพี่น้อง
มาล่าสุดได้จักโตเจ็ดตัวสกอย
จ้ะ
หกเจ็ดเจ็ดโตเนาะ ล่าสุดครับแล้วก็บ่ได้มา
แล้ว เราก็ไปสอนทางพุ่นเนาะรอบหนึ่งทาง ห้วยละเมิดพุ่นจ้ะ
แต่ว่าหอยละเมิดแมงตับเต่านี่คักอยู่เนาะสกอย
จ้ะพอมีจ้ะแมงตับเต่าแต่แมงดานี่
แมงตับเต่าครับ แมงดาบ่ปานใดครับทางนั้น
บ่พอเลยเนาะ
แต่ว่าทางอ่างบรรทกรนี่แมงดาครับ
ว่าไผมาก็ว่าได้อยู่เนาะแมงดาเพิ่นก็ว่า
พี่น้องมาครับคันดูสอนกับพ่ออยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะคนมานคือว่าแล้วเนาะ
จ้ะ
บางคนมาก็บ่ได้ครับ บางคนก็ได้เป็นสิบเป็นเศร้าครับแมงดา เบิดไปซะก่อน
เอาลุ้นกันเบิ่งอีกจ้ะ
รอบนี้สอนเลาะๆข้างกันแท้เบิ่งครับ นี่ครับเต่าสกอยรอบนี้
มีอยู่เนาะแมงตับเต่าจ้ะพี่น้อง พุ่นจ้ะ
เห็น นี่ดิ
มีอยู่จ้ะ อืมดอกนี้ก็เอ้า ได้อยู่จ้ะแมงตับเต่า
ถึงแค่ตัว
อืมเป็นสิบอยู่เนาะ
หลายตัวครับ
แล้วแต่มองเพิ่นคือว่าจะแมงตับเต่านี่ ถูกมองมีเนาะ
ถือกองบ่มีก็สอนจนว่าก็บ่เห็นเนาะสกอย
จ้ะ
เป็นดำๆเลยครับ
ถึงมองมีก็มีจ้ะพี่น้องมองบ่มีนี่ก็ โตหนึ่งก็บ่เห็นเนาะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ
จ้ะ
ตัวใหญ่ครับมีแต่ตัวผู้ครับ ตัวแม่ยังเห็นอยู่ครับตัวใหญ่ๆเพิ่น
บ่ค่อยพ้อตัวแม่เนาะมื้อนี้
เบิดแล้วครับ ลูกน้อยเพิ่นหลายแฮงเนาะ
ตัวใหญ่เพิ่นจะแมงตับเต่า รอบนี้ถือตัวใหญ่เพิ่นเนาะ
เนี่ยก็หลายครับ สาวออกไปนำนี่เด้อแมงตับเต่า รอบนี้คือจะมีแต่ตัวใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ มีแต่มองเพิ่นเนาะ แต่ว่าก็บ่ค่อยเห็นตัวแม่จ้ะ คือจั่งรอบแรกๆมาสอนนั่น ถือตัวแม่ดีอยู่เนาะ เบิดเนาะ
ก็มีแมงดาเนาะ
จ้ะ
มีหยังแน่นี่ครับ แมงตับเต่าถืออยู่ครับ
รอบนี้ก็ถืออยู่เนาะ
ถือแมงดาก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นนะหญ้าเพิ่นหลาย
ขี้เหนียเพิ่นหลายครับหญ้าหลาย ถือแมงดาเพิ่นก็อยู่ดักอยู่นิ่งเลยครับ
แมงตับเต่าก็หลายตัวอยู่จ้ะพี่น้องรอบนี้
ขาแมงดาเด้อ เห็นแต่ขา
เหยียบบ่จักเนาะ
โตเพิ่นอยู่ไส ลายโตนะครับ
ใส่ออกแล้วบ่นั่น
พี่น้องได้เวลาอวยเมื่อเนาะสกอย
จ้ะ
เที่ยงบ่ายแล้วครับ
ก็มานอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้
มาก็สวยเติบเนาะสกอยทราบที่มาฮอด
สอนประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะบ่าวนัด
ถือว่าได้ประมาณครับพอได้ปนครับพี่น้อง แมงดาสองโตเนาะมื้อนี้ได้คู่หนึ่งครับ
พอดีเนาะ ได้ป่นจ้ะพี่น้อง
แมงตับเต่าครับ ได้ปนอยู่ครับมื้อนี้
ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะ เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานครับวันนี้นี่ครับผลงานที่ได้เนาะสกอย มาสอนมื้อนี้ครับหมานอยู่ครับพี่น้อง
จ้า
พอได้อยู่ได้กินครับแมงดาสองโตครับมื้อนี้แมงตับเต่าก็ได้หลายเติบอยู่เนาะสกอยได้ขัวใหญ่อยู่ครับ
ได้หลายเติบ จ้ะ
พอดีเอาไปป่นใส่แมงดาครับ ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะสกอยมาสอนก็บ่เฮิงปานใดครับมาก็ฮอดหม้องก็จนสวยเนาะ
จ้ะ
นี่ก็เที่ยงเที่ยงกว่าแล้วครับสิได้ออกเมือครับพี่น้อง ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับมื้อนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวคอยไว้นำครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวคอยก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องก็เอาไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าพุ่นล่ะจ้าว่าสิพาไปหาอยู่หากินทางใดสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า